ไหนวะมันอยู่ไหนวะ บอกที่แล้วมันอยู่ไหนวะโหนสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่หนีร้อนไปนอนโรงแร
หนีร้อนมานอนโรงแรม
มเราอยู่กันที่ Conrad อีกแล้ว รอบที่ร้อย Conrad รอบที่ร้อยไม่รู้เป็นอะไรกับที่นี่เหลือเกิน
แล้วคือวันนี้ยังไงยังไงอะแล้วคือแต่งตัวยังไง
ราชอาคันตุกะ
งงงงว่าแล้วกูกับคือกูกับคือเป็นอะไรก่อนไปเราไปเช็คอินกันดีกว่านะฮะนี่เลยแบบ real เวอร์ต้องมีความ real
บัตรประ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช็คอินนะคะ
เช็คอินครับ
จองไว้ในชื่อของคุณ
ณัฐพงศ์ครับ
ได้
แมนเวอร์
แมนก่อน ชื่อแมนเวอร์ซึ่งง่ายซึ่งง่าย
เออ
โอ้ปะใจปะใจงงว่า
ไม่ได้นะคะ
เท่าไหร่
เป็นคนละครึ่ง
คนละครึ่งว่ากดผิดว่าให้บรรยากาศรอบๆดีกว่านี่นะฮะ
ไม่น่าค่ะ
บรรยากาศรอบๆเพราะหนูมึนหัวเวอร์
วันนี้หนูคือจุดแดงเวอร์
เออหนูคือเด่นเวอร์นะวันนี้ว่าเปล่า
อันนี้จองคุณณัฐพงศ์จองไว้
ครับผม
สักครู่นะคะจองไว้หนึ่งคืนนะคะเช็คเอาท์พรุ่งนี้ห้องจะเป็นเตียง twin นะคะไม่สูบบุหรี่เป็นห้อง Executive Room นะ
แต่ว่าผมทำ booking ไว้สามคนนะ
เป็นสามคน
ใช่
ครู่นะคะ
ลองเช็คด้วยเพราะว่าผมผมจ่ายราคาสำหรับสามคนไป ขอเตียงเสริมด้วย
อ๋อใช่ค่ะอีกท่านหนึ่งมากี่โมงอะคะ
เดี๋ยวตามมาเช็คอินทีหลังครับ
ได้ค่ะยังไงมายื่นบัตรประชาชนอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ครับแล้ว booking เป็นชื่อฉันสองชื่อต้องแบบรับผิดชอบ
เพราะว่าต้องสแกนเราเที่ยวด้วยกัน
อะไรนะคะ
เพราะว่าต้องสแกนเราเที่ยวด้วยกัน
ใช่ เราเที่ยวด้วยกันไง
ถ้าลืมเดี๋ยวจ่ายเพิ่มเอ่อสแกนใบหน้านะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาตรงกลางนิดนึงนะคะ
โอเค
ค่ะยกเข้ามาหน่อยได้ไหมคะเพราะว่ามันต้องให้เต็มใช่ต้องอาจจะต้องถอดหมวกอะค่ะ
ต้องถอดหมวกด้วยเหรอแรงมาก
ขยับเข้ามาให้ใกล้นิดนึงได้ไหมคะ โอเค ต้องบอกรัฐบาลนะคะก็พลิบตาให้นิดนึงนะคะ โอเค เลิศคือเรื่องเยอะเวอร์กูเนี่ยครับ
ขอมัดจำไว้สองพันบาทนะคะแล้วก็ตอนนี้ห้องจะยังไม่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวขอแจ้งอ่าถามก่อนนิดนึงว่าจะได้ประมาณกี่โมง
ได้ครับ ห้องยังเปิดเซ็ตเตื้อ
นั่งตุยไปก่อน
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆ policy มันคือสามโมงไง
ไอฉี่
แต่ว่าเรามานี่ก็คือ
ก็คือยังมาได้เตื้อ
บ่ายโมงก็คือมามาเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง
เสี่ยงเสี่ยงคือแบบห้องได้แต่ว่าไม่เป็นไรก็ตาม policy เนาะต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านของรายการหนีร้อนไปโรงแรมนะคะ
คอนเทนต์หนึ่ง
คอนเทนต์ต้องมาป่ะแต่พาไปพาไปลงทะเบียนก่อนดีกว่าวันนี้คือแบบเน้นจอย
เน้นจอยอย่างเดียว
เน้นจอยอะเน้นจอยไม่เสี่ยงลงทะเบียนเพิ่มครับ
ค่ะ
ห้องยังไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า policy มันคือสามโมง <laughs> แต่เรามาถึงเร็วเอากินแล้วต้องกินก่อนสองโมงถึงสี่โมงกับ afternoon tea ของเรานะฮะห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง
ดี หมูกระทะ เห็นไหมเขาเดินมาด้วย ดินเนอร์ออกมากินหมูกระทะ
ขอบคุณครับนี่นี่หนูหนูหนูขวามือ
ปล่อยโป๊ะแล้วหนึ่ง
ขอบคุณครับเราอยู่กันที่ลาวส์นะครับผมมารับประทาน afternoon tea ด้วยกันอ่าจะง่าย นี่เลยคือสโคนนะฮะ ก็แบบเป็นเค้กเป็นแซนด์วิชต่างๆนะฮะฮัลโหลฮัลโหล
안녕하세요
ใส่แว่นทำไมก่อน
แดดแรงมาก
ใส่แว่นทำไมก่อน
แดดแห้ง
แพงเวอร์นะฮะ
สั่งอะไรมากินคะเออเกรย์แล้วก็ลาเต้ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยแล้ว
แล้วคือถ่ายถ่ายน้องในกล้องนะ เออถ่ายน้องในวิดีโอแล้วหนึ่ง
จะบอกว่าทีรามิสุคืออร่อยมาก ทีรามิสุคืออร่อยที่สุด อันนี้คืออร่อยไหม
มันก็ได้
บลูเบอร์รี่
แบรี่
ความบลูแบร์บลูแบร์เอามันขนมปังเหรอ มันไม่ใช่เอาเป็นเค้ก เป็น butter cake ได้
แพ็กเกจรวมดินเนอร์ยังอะ
รวม
อุ้ย
มา มากับนางคือจัดแจงทุกอย่าง
ทุกอย่างไม่ต้องห่วงเลย
บทนางจัดแจงหนึ่ง
ระบบแม่งาน
บทแม่งาน
แม่จัด แม่ซื้อตัวเอง
ใจเดียวคือจบ
ว่า
เพราะกูเป็นพวกไม่ใส่เพิ่มอยู่แล้วไง <laughs> กูไม่ใส่เพิ่มจ้ะ ต้องคมที่สุดเท่านั้นอืม
บอม
ถ้ากินกาแฟขอท่าใหม่
เอ๊ะ
ท่าเจ็บ
โซดา
ร้อนร้อนอีดอกทำไม่ได้แล้วร้อน
น้ำลายฟอง
ลวก
น้ำลายฟองละหนึ่ง
เค้กมะพร้าวใช่ไหมใช่มึงกินแล้วปะ
ปกติมะพร้าวอะเอาไว้ล้างอย่างเดียว
เอาไปล้างหน้า
เอาไว้ล้างหน้าอย่างเดียว
อะ อันนี้คือเอาไว้กิน
ขอบคุณครับ มีน้ำส้มไหมวันนี้มีน้ำส้มไหมครับ
อะไรนะฮะ
มีน้ำวันนี้มีน้ำส้มไหม
น้ำส้มเดี๋ยวขอดูในตู้ก่อน
ขอบคุณครับ
อะไรอะสับปะรดเหรอ
สปะ
สับปลือไอบี
มึงมึงถามมีไปแล้วนางบอกว่าไม่มี
มึงอย่ามาสู่รู้ มึงอย่ามาสู่รู้ ก็กูอยากคุยกับเขาว่า ก็กูอยากคุยกับเขา
อีปาบอกไปถามพนักงานผู้หญิงไปแล้วว่ามีมีไหมวันนี้เขาบอกว่าไม่มีเขาบอกวันนี้ไม่มี
อะเมื่อกี้ก็คือถามผู้ชายหนึ่งรอบ
ความตอแหล
ก็ double check ไง double check
double เดี๋ยวมึงจะเอา double อีกไหม
เอ้ย
double three
เอ้ยวันนี้ไม่มีน้ำส้มเนาะ ขอบคุณมากครับ
อุ้ยอีมันกลอีกแล้วอะ <laughs> ลองกล
กรนเก่งเดี๋ยวกูกินเองกูกินได้เอาไว้กูกิน
อีต้นคือเทศบาลมึงเทศบาลเมืองลำพูนมาก
กินทุกอย่างนี่อะไรก็ไม่รู้ เป็นมีความเบอร์ มีความเบอร์
เอาน้ำส้มไหม
แปลกเลยมีน้ำส้มมาทำไมอะอยากกินน้ำส้มอะ อยากเป็นแบบนางเอกอะ
นางเอก
นางเอกกินน้ำส้ม
อันนี้คืออะไรอะในชื่ออะไรไม่รู้อะ
แซนด์วิชมึงสั่นทำไมมึงเขินมึงสั่นไหมมึง
อะ ก็คือเป็นความเป็นชีสเป็นแบบเป็นแบบแฮมโบโลนาชีส
โบโลน่าโบโลน่า
แต่หน้ามึงเมื่อกี้ก็คือหน้างงมากหน้ามึงคืองงมาก
อ๋อเหรอ
หน้าคือตุยเวอร์
ฉันจะพาเธอลอง
ลองไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์
โอ
เดี๋ยว้ลิขสิทธิ์ไม่ได้ไม่ได้
มึงก็ลองเพี้ยนๆสิ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์
เออ
ทำเห็นมึง
อิว
ทำไมนิวจิ๋วเหรอ
นิวจิ๋วอะไม่รักพี่ไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไม่ไม่
กูเห็นสักคนแล้วกูท้อแล้ว
แล้ว เด็กกูช่วยกิน
มึงอีต้นคือสู้
ไม่คือเบเกอรี่ของกูสู้
เออ อีปามันชอบกินเบเกอรี่
กูสายเบเกอรี่
มันคือสายเทศบาลให้กูจริงๆนะเว้ยมันกินนะตอนนั้นมันก็อะไรวะที่เราไปนอนมันก็กินคนเดียวนะเว้ย
เราไป Hilton ใช่ไหม
อ๋อ
ทีนี้ไม่กินอะไรเลยเราไป Hilton
เหรอ
อะไรก็ไม่กินนี่ก็ไม่กินอิ่ม
เป็นที่อะไร
ไม่อร่อย
อิ่ม
แล้วมันก็อิ่มด้วย
โรหนูไม่ได้
Hilton ไม่อร่อยเหรอ
ไม่คือ
อีปามึง ไปมึงไปดูดมึงไปดูดเสียงด้วยนะ
taste taste เรา taste เราไม่เหมือนกัน taste ไม่เหมือนกันอะ
เออ
สโคคือฝึกคอเวอร์
มึงสะกดมันฝืดคออยู่แล้วมึง
อืม ไม่แต่บางเจ้ามันจะแบบคล่อง อ่า แล้วแต่แบบแล้วแต่สูตรแล้วแต่เชฟไม่กินนี่หรอ
ไม่กิน
ระบบเทศบาล
ระบบ
ระบบเทศบาลกินทุกอย่าง
เดี๋ยวให้กูกินกาแฟมันจะ
ตอนเย็นก็มามาเร็วๆหน่อยเนาะโต๊ะได้ไม่เต็ม ตอนเย็น
อ๋อก็กินห้องนี้เหรอ
กินที่นี่เหมือนกันห้าโมงครึ่งหนึ่งทุ่มครึ่ง
ไม่คุยเรียน
ตอนนี้ก็จะมีของว่างแล้วก็ของร้อนก็เปลี่ยนไปตามวัน
มึงไม่มีข้าวไม่มีข้าว
ไม่มี เป็น snack แบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
ของทอดเบาๆ
อ่าของเขาเบาๆของร้อนก็แบบแล้วแต่วันวันนั้นกูมาเป็นเป็นปักกิ่งก็คือเลิศ
เออเอ๊ะมันได้อยู่
แล้วแล้วแต่วันแล้วแต่วัน แล้วแต่ดวง
ยังไง วันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่รู้
ไม่รู้วันนี้คืออะไร อาจจะเป็นแบบเบอร์เกอร์หรือเปล่าหรือว่า
Oh no
เคบับ
ตอนเย็นคือขอนะจัดสุด
ได้สุด
เบียร์ไวน์
เฮ้ย
sparkling
ปล่อยผมแล้วนะกูปล่อยผม
ทุกอย่างคือสุด
เมื่อเราเข้าไปกินในห้องได้อะ
ไม่ได้ กินที่นี่เท่านั้น
กินที่นี่ แล้วเขาให้นั่งได้ถึงกี่โมง
ทุ่มครึ่ง
โอ้ my god
เอาอะไรมาบ้าง
หัววันเวอร์ เดี๋ยวมึงก็รู้ฟังไม่มาเดี๋ยวมึงก็รู้ มาตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเลย
เหี้ยมากอีเหี้ย
ไปห้องแล้ว
อ่ะอีกห้องค่ะ
ไปห้องแล้ว
อะไร
สามสิบเอ็ด
เย็ดแค่ฉันชนชั้นสูงหนึ่ง
เกือบจะ top สุดแล้วนะ สามหนึ่งสองเจ็ดนี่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 
อ๋อ อ๋อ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  no no
สามหนึ่งสองเจ็ด
มึงกูโอโอแล้วว่ะ
อะเราจะมารีวิวห้องกันนะฮะ
ที่นี่กูจะเป็นยังไงเนาะ
มึงเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอมึงจะรีวิว
ไม่แต่ไม่รู้ว่าห้องนี้จะเหมือนกับที่เคยมาหรือเปล่าไง
ไปค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้เป็นชนชั้นสูง ถ้าไม่ออกคือง่าวเลยนะ
แต่ ดาดา
เออโห
ดา
ตุยเวอร์
อ๋อ ก็เป็นเป็นห้อง Executive Floor
ไออีแบบ
ห้องเหมือนที่เคยมาแล้วใช่
ตีเสิร์ฟกูนั่นตีของกู
เตียงเสริมคือที่สุด
ที่สุดน่ารักเวอร์
เตียงเสริมคือที่สุด
เปิด เปิดเปิดหน้า
จอยเวอร์
เปิดหน้าต่าง
ไหนลองนอนดิลองนอน
เดี๋ยวก่อนเปิดหน้าต่าง
เตียงคือจอยเวอร์
อะได้อยู่นะมันนอนได้ขึ้นอะ
มึงมันได้นะ
มึงกดขึ้นสิหนู
กูกดแล้วมันบอกขึ้นอะ
อ๋อห้องห้องเหมือนกันนะฮะ ไปดูรีวิวใน EP ที่ 11 ได้เลยนะครับ เหมือนกันเหมือนกันห้อง feel เหมือนกันเลิศ
เออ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 
อะเออเออเด้อ
เอออุ้ยช้า
เออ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 เด้อ yes เรากลับมาที่ลาวส์กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงของ Evening Canapé นะครับผม วันนี้มีอะไรกินบ้าง นี่ลาบทอด ลาบทอดเวอร์ ก็คือเป็นกับแกล้มกับแกล้มเบียร์เวอร์ แล้วก็อืมได้ไก่ทอดใบเตยก็เป็นไก่ทอดใช่ไหม
อืมไก่ทอดใบเตย
ไก่ทอดใบเตยนี่นี่เป็นอะไรนะ
ผัดไทย
ผัดไทยโรลนะฮะห่อไข่ แล้วก็นี่จะมีแบบ
ซอสมะขาม
เป็น <laughs> ไก่ทอดซอสมะขามเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงผัดไทยซอสมะขาม
อ๋อแซลมอน เป็นเนื้อแซลมอน
อืม
อันนี้เป็นอะไรครับคุณบอล
อันนี้คือยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอคือไม่เห็นเลยว่าคืออะไร
ยังมาโอ
ยำโอ อันนี้คือเป็นข้าวตอกดอกไม้
ข้าวตอกดอกไม้หนึ่ง
ใช่ไหมข้าวตอกดอกไม้เป็นผักเป็นดอกไม้ต่างๆ
ข้าวตอกดอกไม้
อยู่บนขนมปังนะฮะ
เอาไว้ตามก๋วยจั๊บ
เอาไว้ไว้ต้นปาล์มหนึ่ง
ต้นตาลก็คือนี่ไว้ผีอาหารก็มีแค่นี้นะฮะ
อืม
แล้วก็แน่นอนว่า
นี่แหละคือตั้งกล้องเอง
เครื่องดื่ม
ไว้ขาวไว้แดง
เครื่องดื่มก็คือ
sparkling
sparkling ต่างๆ ก็คือฉ่ำนะฮะ
นะ
ไม่เมาไม่กลับห้องนะวันนี้จ่ายจ่าย
ผัดไทยได้ไหม
มันก็รสชาติแบบผู้ดีหน่อย
อ๋อรสชาติผู้ดีไม่ใช่แบบรสชาติแบบ
รสชาติผู้ดีคือ
street
ใช่ไม่ใช่สตรีทฟู้ด
อ่ารสชาติแบบฝรั่ง
ต้องเออรสชาติฝรั่งต้องบอกว่านี่เป็นคนติดพริกป่น
รสชาติแบบ ต่างชาติ ก็คือต้องการพริกป่นเวอร์ถ้ามีพริกป่นคือแบบ
ต้องการพริกป่นมาก
joy
คือมันเหมือนแบบว่า
อืม
รสชาติกลางๆ
มันติดหวานเนาะ
กับซอสมะขามใช่
หวานซอสมะขาม
มันหวานเพราะซอสมะขามที่ได้ ส่วนตัวเราคิดว่าค่อนข้างเลี่ยน
เออถ้า ถ้าได้พริกป่นคืออืมได้ป่นคือเลิศ
อืม ถ้าได้พริกป่นจะจอยกว่านี้พริกป่นมะนาว
เฮ้ยมีมะนาว
นี่ไงมะนาวมี
มีมะนาวบีบอืม
เดี๋ยวเราลองลาบทอดนะคะ
จอยเวอร์ถ้าเท่าดีนะ
ได้เนาะปลาทอดได้
แล้วพ่อคือดูเข้ากับเราที่สุด
เออแล้วแต่อาหารวันนี้คือดีนะไทยมาก
อืมอืมอืม
ผัดไทยเออไก่ทอดเออแล้วก็ลาบทอดเลิศ
ใช่
เอยอะไรเอยเออ
แบบลาบทอดกับหวานก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
แล้วต้องอะไรเปรี้ยวๆเอาชีสต้องอะไร ต้องเบียร์ค่ะ มีเบียร์ มีเบียร์ด้วยเหมือนกัน
มีเบียร์
มีเบียร์จ้ะ
ต่าง
แต่อีมอนโชคดีนะ มาวันที่แบบมีร้านทอด
เออมาวันที่มีอาหารไทยไม่งั้นบูดแน่
ไม่งั้นบูด ไม่งั้นบูดอีนี่บูดนะ
กูบูดแน่กูไม่กินอาหารฝรั่ง
ไม่กินอาหารฝรั่ง
เออ
ๆลาบทอดคือหมด หมดแบบหมดเลยใช่ป่ะลาบทอดอ่ะ
หมดแล้วไม่เสิร์ฟแล้วค่ะขายดี
ขายดีเวอร์จะเอาลาบทอดอีก แต่ก็มีแบบปอเปี๊ยะมาแทนปอเปี๊ยะไส้อะไรวะ
วุ้นเส้นผัก
อ่ะได้อยู่นะกินคู่กับเบียร์คือแบบที่สุด
อรุณสวัสดิ์นะฮะ อีนี่คือหนีไปกินข้าวก่อนละหนึ่ง ไปตั้งแต่หกโมง
เตียงเสริม
อีจริงเสือคือไปตั้งแต่หกโมงเวอร์ส่วนอีนี่คือไม่อาบน้ำ เมื่อคืนไม่อาบน้ำ เมื่อคืนมันไม่อาบน้ำโสโครกมาก ไม่ไหว เราอยู่กันที่ห้องอาหารนะครับผม ชั้นสอง
ชั้นสองจ้ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ไปเช็คอาหารชั้นยี่สิบเก้ามาแล้วก็คือแบบน้อยเวอร์
น้อยมาก
น้อยไม่ไหว
ห้าบูธหกห้าบูธห้าล็อก
เออ ก็คือแบบน้อยเวอร์นะฮะ
เราเป็นแบบฉายาคือเจ้าหญิงแห่งวงการอาหารเช้า
ครับผม
พูดกินสุด หมดไปแล้วกี่จานวะสามหรือสี่จานนั่น
สามหรือสี่จานประมาณนั้น
รายอาหารที่ชั้นสองเยอะกว่านะครับ แต่วันนี้คนเยอะมากงงมาก anyway
เหมือน Executive เรามันแบบ private นิดนึงอย่างงี้
อ่าขายความ private เนาะ
อืม
ไม่ไม่เน้นกินเหมือนเรา แต่เราคือเน้นกิน
ดอกกูก็งงว่า กูได้แพ็กเกจ Executive แล้วทำไมกูไม่ได้กินเยอะๆ
เออ ก็คืองง
เอองงหนึ่ง
คือต้องอธิบายว่าจริงๆเขาเขาขายความ privacy
อืม
ไม่ได้ขายความบุฟเฟ่ต์เราคือในบุฟเฟ่ต์ก็เลยต้องมากินชั้นสองนะครับผมรสชาติอาหารเป็นยังไงครับคุณหมอน
บางอย่าง
บางอย่างก็
บางอย่างดี
อ่ะ แล้วบางอย่างก็
บางอย่างก็บาดี
บาลีมันก็แล้วแต่ taste ของคนเนาะบางคนชอบแบบเออ
แล้วแต่แล้วแต่เราเป็นคนกินอาหารรสจัดอาหารไทยอย่างนี้
อ่าใช่แต่ที่นี่อาหารแบบรสชาติค่อนข้างแบบกลางๆเนาะไม่จัดเกินไม่แบบไม่เผ็ด
ก็คือต่างชาติทานทานได้
เออเป็นรสชาติกลางๆก็คือถ้าเกิดอยากกินเผ็ดก็ต้องแบบต้องปรุงเอาเองนี่ฮะนี่ฮะกะเพราคือเค็มเวอร์
เขาให้กินกับข้าวค่ะ
อืมใช่ไหมกินกับข้าวอันนี้ก็ตักกินเปล่าๆนี่ขนาดเค็มนะ
แต่ผัดผักอร่อย
อืมข้าวผัดอร่อย
ผัดผักอร่อยสุดด้วย
มีกระดูกหมูทอดด้วยนะฮะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจอยไหมเอ่ย
จ้า
จอยเวอร์เมื่อคืนหลับไหมอีบาคือหลับไหมเมื่อคืน
ประมาณสามชั่วโมง
ก็คือตื่นมาคืออีบาเล่นโทรศัพท์ไปแล้วอะโรบินเข้าแต่หกโมง งง คือนี่ตื่นเขานะอีน้องไปกินข้าวงงมาก
หยอกไปฟาดเปิดทีบาร์พุ่งเลย
กูหิว
เออ จริง ๆ นี่คือไปฟ้าเปิดปุ๊บอีนี่คือไปคนแรกเลยงงมาก ไม่สนใจใครทั้งนั้น เจ๊สน
ที่สน
เจ๊สนเลย
คือแบบอีต้นอยู่ไหนอะมึง อารมณ์แบบ
ก็คือนี่ก็ไปฟิตเนสก็คือแบบสุขภาพสุขภาพดี
ไปกินข้าวห้องไหนวะ
นี่กินข้าวคนแรกเลย
อีนี่ไปกินข้าว อีนี่ไปฟิตเนส กูคือนอนจ้ะ
ตุยเวอร์
ตุยคนเดียวแล้วคืออะไรรู้ป่ะ
นอน ตุย
กลอีดอก
ไม่อาบน้ำเกิน 24 ชั่วโมง เมื่อคืนไม่อาบน้ำเมื่อเช้าเราไปกินข้าวก็ไม่อาบน้ำเพิ่งอาบน้ำเนี่ยจะเช็คเอาท์เพิ่งอาบน้ำนะฮะ
เพิ่งอาบ
อ่ะสรุปว่าคือจอยนะฮะ นี่คือ
จ่าย
บรรยากาศ staycation กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาติดตามกันว่าครั้งหน้าเนี่ย เราจะไปนอนไหนกันอีกหรือเปล่า
จะ
จะ
เราอาจ
พาไป
มีอีกไหม
จะ
ไหน
อาจจะเป็นแบบเป็นแคมป์หนีร้อนไปแคมป์
อ่ะยังไงหรือต่างจังหวัดต่างๆใช่ไหมก็แบบจะจอยๆโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอยากขายมากอยากขายมากนะโอเคปิดคลิปแค่นี้แหละแค่นี้แหละนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เข้าป่าหนึ่ง เข้าป่าหนึ่ง หางูกินหนึ่ง ไม่ไหวเลย บ้าบอม บอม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 